ต่อกันที่อีกหนึ่งสาวสวยเนื้อหอมคนนี้นะครับต่ายชัชฎาภรณ์
ค่ะ ค่ะ
พอเป็นโสดมาเนี่ยนะครับหนุ่มๆรุมจีบเยอะมากนะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเธอก็บอกว่าเธอเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะมีใครนะคะ
ครับ
แล้วตอนนี้ล่ะ เธอบอกว่าเธอพร้อมแล้วค่ะ
หลังจากเป็นโสดมาได้พักใหญ่ก็ดูเหมือนว่าสาวต่ายชัชฎาภรณ์จะเนื้อหอมไม่เบานะคะ เพราะมีหนุ่มๆมารุมจีบอยู่ไม่ขาด รวมถึงหนุ่มเกิ้ลอดีตคนรักของสาวกระแตสุภักษรที่เจ้าตัวยอมรับว่ารู้จักกันจริง แต่ไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่าคำว่าพี่น้องเลยค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะด้วยความแบบพอคุยกันแล้วมันไม่คลิกมันไม่คลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ด้วยความที่ต่ายก็บอกว่าคือต่ายยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครอะไรเงี้ยต่ายก็พูดเลยว่าแบบ คือต่าย จะให้ต่ายรีบๆอะต่ายไม่ได้ความรู้สึกมันไม่ได้
สาเหตุหนึ่งที่สาวต่ายรีบบอกปัดหนุ่มเกิ้ลอาจเป็นเพราะช่วงนั้นบาดแผลในใจยังไม่หายสนิท ผิดกับตอนนี้ที่ออกปากพร้อมให้หนุ่มคนใหม่โดยเฉพาะหนุ่มนอกวงการเข้ามาจับจองหัวใจแล้วล่ะค่ะ
ก็ยอมรับว่าเปิดใจ 100% ตอนนี้ก็คืออยู่ในทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะเข้าตาหรือเปล่าหรือว่าคือแบบ จะเจอใครที่ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีคนให้เข้ามาคุยทำความรู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอแค่แบบตอนนี้แต่ว่า มันต้องสัมผัสได้ด้วยความรู้สึกอะค่ะสัมผัสได้ด้วยความรู้สึกมากกว่าถ้าเกิดให้พูดเป็นแบบเป็นข้อข้อมันก็ยากเนาะเราเคยขีดเส้นเอาไว้เยอะตอนนี้ก็คือแบบปล่อยๆแล้วก็แบบวางตัวให้แบบสบายๆรีแลกซ์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
หัวใจกลับมากระชุ่มกระชวยอีกครั้งแล้วก็ขอให้ความรักครั้งใหม่ของสาวต่ายแฮปปี้ดังใจหวังก็แล้วกันค่ะ